สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ล่าสุดทางด้านต่าย ชุติมา ทีปนาถไม่อยู่เฉยโผล่กลางไอจีครูลูกกอล์ฟหลังโพสต์ถามหาช่องไอทีวีอยู่ไหน สืบเนื่องจากศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์รับคำร้องกรณีหุ้นสื่อไอทีวีของพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล และมีมติตามเสียงข้างมาก 7-2 มีคำสั่งให้ทิมพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่สสตั้งแต่วันนี้จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัย ล่าสุดทางด้านครูลูกกอล์ฟได้ออกมาโพสต์คลิปถามหาสื่อดังอย่างไอทีวีว่าเกิดเรื่องราวใหญ่โตทำไมไม่เห็นไอทีวีรายงานข่าวรู้สึกผิดหวังมากๆ รออยู่ช่องเดียว Breaking News ต้องมาแล้วไอทีวีคือไม่ทำข่าวทุเรศมาก รอดูอยู่ช่องเดียวเพราะเชื่อใจไอทีวีแต่ผิดหวังมาก กองบก.อยู่ไหนประชุมด่วน พร้อมได้ระบุแคปชั่นว่าลูกกอล์ฟลั่น ผิดหวังไอทีวีเมื่อไหร่จะทำข่าว แจงเป็นแฟนตัวยงรายการข่าวไอทีวีแม้ไม่ได้ดูนานแล้ว แฮชแท็กสำนักข่าวไทยเลิฟ และไม่เพียงเท่านั้นเพราะทางด้านครูลูกกอล์ฟอัดคลิปหลังโดนทักไปด่าว่าหยุดแถได้แล้วไอทีวีเป็นสื่อ ซึ่งทางด้านครูลูกกอล์ฟขยี้ต่อว่าไม่ได้ดูคลิปหรอคะ บอกอยู่ว่าไอทีวีเป็นสื่อ แล้วเนี่ยเป็นแฟนคลับไอทีวีรอดูไง ไม่รู้ข่าวบ้านเมืองเลย เพราะรอดูข่าวไอทีวีกลัวโดนสื่ออื่นครอบงำไอทีวีเปิดไม่เจอไม่เป็นไรออนไลน์สื่อสิ่งพิมพ์ นิตยสารทักเพื่อนใน MSN ไปยังไม่มีใครตอบเลยที่ตกข่าวมากนะ เพราะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นรอไอทีวีอยู่เมื่อกี้ช่อง 3เอาคลิปไปลงไม่พอใจเลยเพราะเป็นแฟนคลับไอทีวีแต่ไอทีวีไม่เอาคลิปไปลงเลยทำเอาชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์กระจาย ซึ่งงานนี้ทางด้านต่าย ชุติมา ทีปนาถโผล่กลางไอจีครูลูกกอล์ฟหลังถามหาช่องไอทีวีโดยทางด้านต่าย ชุติมาได้เข้ามากดไลค์และไม่เพียงเท่านั้นเพราะทางด้านต่าย ชุติมาแชร์โพสต์ของครูลูกกอล์ฟในสตอรี่อินสตาแกรมแบบรัวๆกันเลยทีเดียว ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีสนิวค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ